จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าร่างกายของผู้รักษาประตูต้องการปะทะกับไข่ผู้เล่นครับผม ติดตามได้จากคลิปวิดีโอนี้เลย พากย์โดย TheGupz Studio เชื่อไหมครับ บ่อยครั้งที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถทำประตูได้โดยไม่ได้ตั้งใจแบบนี้นะครับ สังเกตผู้เล่นคนนี้ครับ เลี้ยงบอลมาครับ สะดุดยอดหญ้าแล้วก็ทำประตูให้ทีมได้นะฮะ ดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ จังหวะนี้จะทำประตูได้สุดยอดไปเลย การทำประตูบางครั้งก็ต้องอาศัยคานนะฮะ แล้วก็หัวของผู้เล่น แบบนี้สามารถทำประตูได้เช่นเดียวกันครับ มาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่ง ยิงไปครับ ชนคาน ชนหัว แล้วก็เข้าประตูไปเฉยในบางครั้งครับ
เฉยเลย
ความแม่นของผู้รักษาประตูก็ทำให้ทีมเสียประตูได้เช่นเดียวกันนะครับ จังหวะนี้ผู้รักษาประตูครับเตะไปโดนหัวแล้วก็เข้าประตูไปเฉยเลย ไม่รู้ว่าเพื่อนจะพูดยังไงนะครับหลังจบแมตช์และจังหวะนี้ครับกองหน้าสามารถล็อกหลบได้แต่ทีมเดียวกันกลับทำเข้าประตูตัวเองครับ สงสัยว่ากลัวจะเล่นเกมยาวนะครับ ก็เลยปิดสกอร์ด้วยตัวของเขาเอง ใครจะรู้ครับว่านักเตะคนนี้สามารถทำประตูได้ด้วยการทุ่มเพียงครั้งเดียว โดยเขาได้ทำการ featuring กับผู้รักษาประตูอีกทีมหนึ่งครับ แล้วก็ทำคะแนนได้ด้วยความสวยงาม เอาเสียงปรบมือไปเลยครับผม กลลวงมักจะใช้ได้ในยามคับขันเสมอ ผู้เล่นคนนี้ครับพยายามจะหลอกผู้รักษาประตูด้วยการจับบอล แต่เขาสามารถทำประตูได้ด้วยการหลอกด้วยทริคนี้นะครับ แนะนำว่าอย่าไปใช้ที่ไหน ส่งส่งเด็ดๆนะครับผม การทำประตูด้วยการหม่งคงจะง่ายไปครับ เลยใช้ก้นนี่แหละฮะทำประตูมันซะเลย สุดยอดไปเลยครับ ผู้เล่นที่มีตูดที่คมที่สุดแห่งปีเลย จับตาดูลูกนี้ให้ดีนะครับ เพราะฟุตบอลมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ ลูกนี้ครับโทษใครไม่ได้นะครับ นอกจากโทษสนามที่มันขรุขระจนทำให้เป็นอุปสรรคต่อการเล่นนะครับ เอาล่ะ ฉันได้บอลแล้ว เตะเต็มแรง เฮ้ย ทำไมมันโค้งอย่างนั้น มาดูภาพช้ากันอีกทีหนึ่งครับ เมื่อผู้เล่นกองหน้าครับได้บอล จะจะเตะเต็มแรงครับ แต่ใช้อีกขาหนึ่งเกี่ยวลูกบอลเข้าไปแบบนิ่มๆแบบนี้นะครับ และเมื่อผู้รักษาประตูอยู่ในความประมาทความพลาดมันก็มักจะเกิดแบบนี้ฮะ ผู้รักษาประตูเตะไปชนผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามและทำให้ลูกบอลกลิ้งเข้าประตูตัวเองไป และจังหวะนี้ยิงประตูแบบนี้ก็ได้เหรอ เมื่อผู้เล่นครับ ยิงประตูด้วยการหันหลังแล้วก็ใช้ปุ่มสตั๊ด ปัดลูกบอลเข้าประตูไปอย่างสวยงามนะครับ ปรบมือให้เร็วๆ จับตาดูลูกยิงนี้นะครับ เป็นการ cooperation ระหว่างสองทีม ขนาดชินโดในทีมอินาซึมะยังไม่สามารถเทียบทานได้ เข้าประตูไปอย่างงงๆ ลูกนี้จุดเริ่มต้นจากกรอบเขตโทษของอีกฝ่ายหนึ่ง ด้วยพลังแห่งการอัปเกรดรองเท้าขั้นสูงสุดทำให้เข้าประตูไปอย่างสวยงาม และช็อตนี้จะมอบรางวัลให้ใครไม่ได้นอกจากไข่ของผู้เล่นคนนี้ ที่แข็งราวกับหินแกรนิต และทำให้ผู้รักษาประตูงงงวยไปอีกสิบวินาที ทำให้ลูกบอลกลิ้งเข้าประตูไปอย่างสวยงามนั่นเอง และช็อตนี้ครับ ดูห่างๆอาจจะยังงงว่าลูกเข้าประตูไปได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช็อตที่เป็นปัญหาช็อตนี้ ดูช้าๆนะครับ ผู้เล่นเตะไปครับ ไม่รู้จะรับลูกไหนครับผู้รักษาประตู เตะธรรมดาคงไม่เท่เตะแบบเพ่นี่เป็นไง ทำการเตะด้วยการตีลังกาหนึ่งรอบนะครับ ราวดอฟลงมาที่ราวนม เข้าประตูไปง่ายๆการยิงไกลลูกนี้ครับผู้รักษาประตูปัดไว้ง่ายๆแต่บอลไม่ได้ไปตามทิศทางที่ต้องการหมุนเข้าประตูไปแบบงงๆดูภาพช้ากันอีกทีนะครับผู้รักษาประตูปัดแล้วแต่บอลนั้นไซด์เข้าประตูเฉยเลยอ่ะ จับตาดูช็อตนี้ให้ดีนะครับผู้เล่นจะทำประตูด้วยการ combo ขนาดโรนัลโดยังต้องอายนะครับโอ้โห เล่นแบบนี้ใครจะรับลูกได้ล่ะ ผู้รักษาประตูขึ้นสูงแบบนี้พี่ขอทุ่มใส่หนึ่งทีแล้วก็ยิงแบบฟรีๆเป็นไง ผู้รักษาประตูครับประมาทขึ้นสูงเกินไป ทำให้จังหวะนี้ครับผู้เล่นอาศัยจังหวะยิงประตูแบบสวยๆในเกมนี้เชื่อได้ว่ามีผู้เล่นแอบเอาน้ำมันหมูไปทาลูกฟุตบอลอย่างแน่นอน ผู้เล่นครับลื่นล้มไปหนึ่งครั้งแล้วก็เหยียบบอลลื่นไป ที่สำคัญครับการทำประตูนี้ก็ลื่นอีกนั่นแหละ หาตัวให้ได้นะกรรมการว่าใครเป็นคนเอาน้ำมันหมูไปทาลูกฟุตบอลลูกนี้นะครับ <laughs> และลูกนี้คือการยิงตามน้ำของแท้ ถึงแม้ว่าตัวจะไปไวกว่าลูกบอล วิ่งมาด้วยความเร็วเต็มสปีดแล้วใช้เท้าดีดเข้าประตูไปอย่างสวยงาม ลูกนี้ขอมอบรางวัล ลูกเตะอันสวยงามที่สุดในคลิปนี้ไปเลยครับท่านผู้ชม ยังไงก็อย่าลืมกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ชอบตอนไหนหาตอนไหนคอมเมนต์มาคุยได้ เป็นไปได้ก็ขอให้กดกันถึงหนึ่งร้อยไลค์ถ้าอยากดูคลิปอื่นสามารถกดดูได้ตามนี้เลยครับ